สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง CAD Review ฉีกแนว อาจจะดีดนิดนึงทุกคนช่วงนี้ผมงานเยอะมากๆ แล้วก็ภารกิจเยอะมากๆครับ สินค้าเปิดตัวก็เยอะมากๆ เช่นกันนะทุกคนก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปให้ทุกคนฟังบ่อยมากนักนะ แต่ว่าตอนเนี้ย Xiaomi 14T Series ได้เปิดตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับในเดือนนี้ คือ Xiaomi 14T อ่ะเราไม่เห็นการพัฒนาที่มันแบบก้าวกระโดดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็เปิดตัวออกมามันก็จะรู้สึกว่าเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างอ่ะแต่ว่ารุ่น T กับ T รุ่นน้องเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ คือบางครั้งเราเลือกตระกูล T Series ที่เป็น T ธรรมดาไม่ตามด้วย T Pro ยังดีกว่านะ แต่รอบเนี่ยตอนแรกผมก็คันๆอยู่นะว่าผมจะเอ๊ะไปดูเครื่องดีไหมว่ามันจะต่างจากเดิมไหม พอเราได้ไปจับเครื่องจริงๆอะทุกคน14T Pro กับ 14T รอบนี้ของ Xiaomi มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะ ผมมาป้ายยาทุกคนเฉยๆว่าจะให้ไปซื้อรุ่นไหน เพราะปกติเราเห็นในช่องเราอยู่แล้วเนาะว่าทุกปีเราจะเชียร์แต่ T ธรรมดา T ธรรมดาตลอดเลย แต่ปีนี้ผมแอบกระซิบนะว่าผมเชียร์ T Pro เพราะอะไรเราไปรับชมกันครับ เหตุผลแรกที่ผมเชียร์ Xiaomi 14T Pro เลยนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องดีไซน์ทุกคน ดีไซน์รอบนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะว่า T Series รอบนี้ดีไซน์ต่างกันนะครับ ตัวรุ่นพี่จะมีความโค้งมนของฝาหลัง ส่วนตัวรุ่นน้องจะมีความแบนเรียบเป็นแฟลตนะ แล้วก็ขอบข้างเนี่ยผมเห็นได้ชัดเจนว่าถึงรุ่นน้องจะบอกมาว่าตัว 14 ธรรมดาเนี่ย ถึงจะบอกว่ามีขอบที่เป็นอลูมิเนียมก็ตามแต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมจับแล้วมันดูเหมือนพลาสติกชุบยังไงก็ไม่รู้อ่ะอะไรประมาณเนี้ย คือเราจับขอบอย่างเงี้ย ปกติแล้วอลูมิเนียมจะมีเสาสัญญาณต่างๆเนาะ พอมันจับ body ที่เป็น Xiaomi 14T Pro ครับ มันเป็นขอบอลูมิเนียมแบบอันนี้คือขอบอลูมิเนียมจริงๆอ่ะ มีความแข็งแรง มีความทนทานแล้วก็งานประกอบแน่นมากๆ และผมชอบเลนส์กล้องของทั้งสองรุ่นมากๆเลยนะ คือดีไซน์ออกมาได้ถึงเลนส์กล้องมันจะดูแบบแปลกๆตาไปหน่อยเนาะเรื่องการดีไซน์การวางกล้องอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าฐานรองเลนส์กล้องอ่ะมัน material มันดีอ่ะทุกคนมีความด้านมันมีความเป็นอลูมิเนียมสูงมากๆนะฮะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าจับแล้วมันแข็งแรงมันดูพรีเมียมเป็น flagship แต่ feeling การจับที่มันแน่นแล้วก็ดูเป็น flagship จริงๆเนี่ยผมยกให้ Xiaomi 14T Pro เลย feeling มันได้จริงๆครับ สมกับที่เป็นแบบน้องๆเรือธงเลยนะปีนี้ ส่วนในเรื่องของขนาดหน้าจอไซส์ต่างๆ ก็เป็นมาตรฐานเดิมเนาะ 6.67 นิ้วคือติดฟิล์มการ support ฟิล์มกระจกต่างๆนะ เพราะหน้าจอ Xiaomi เป็นพิมพ์นิยมเลยครับ 6.67 นิ้วเป็นหน้าจอ Crystal Lake นะครับ AMOLED เนาะก็เป็นหน้าจอ AMOLED นี่แหละ 144 Hz ทั้ง 2 ตัวสีสันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันนะจากที่ไปลองมานะ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ ส่วนในเรื่องความแรงของ CPU อันนี้ก็ต้องบอกว่าน้องเล็กตัว 14T เขาใช้ Dimensity นะครับ 9300 Ultra นะ ส่วนตัวรุ่นพี่เขาใช้ Dimensity เหมือนกัน แต่เป็นตัวของ 9300 Plus ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็ตัวแรงที่สุดจากค่ายของ MediaTek นะทุกคน ซึ่งคะแนนเทียบกันจริงๆแล้ว AnTuTu ครับต่างกันประมาณเกือบล้านนะเกือบเท่าหนึ่งอะทุกคน จริงๆ แล้วตัวเลขอะมันไม่ได้บอกเรื่องของความแรงเรื่องของความแตกต่างเยอะเนาะแต่ว่า feel ของการใช้งานจริงๆ แล้วเชิงลึกอะถ้าเอาไปทำงานเรื่องการตัดต่อวิดีโอการ render ภาพต่างๆเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนไงแล้วคือตอนเนี้ย CPU มันห่างกันเกือบครึ่งอะผมก็รู้สึกว่าการอัพสเปคขึ้นไปจากตัว Xiaomi 14T เป็น 14T Pro เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเลยนะและอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ เจ้าอาจจะไม่ได้พูดถึงกันเนาะคือเรื่องของลำโพง ลำโพงผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาได้ดีขึ้นนะ น้อง Xiaomi 14T กับ Xiaomi 14T Pro ปีนี้ผมรู้สึกว่าลำโพงยังไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรนะครับ แต่เป็นลำโพงคู่ดังพอๆกันปกติเลยแต่ 14T แอบดังกว่านิดนึงนะทุกคน และถ้าใครอยากได้รายละเอียดเสียงมิติเสียงต่างๆ ความโปร่งความใสเคลียร์แล้วก็มีมิตินะ เบสจะมาแบบกระชับไม่ได้เป็นแบบลูกโตมาก แต่มีลูกอุ่นๆ นิ่มๆ ให้เห็นนะครับ แล้วก็มีความแหลมความใสนะไป 14T Pro ได้เลย รายละเอียดชิ้นดนตรีดีกว่าเยอะเลยครับ ส่วนตัว 14T ธรรมดานี้ต้องบอกว่าได้เรื่องของความอิ่มของเสียงที่มากกว่า แต่เวทีมันแคบกว่าทุกคนมันทำให้ชิ้นดนตรีบางชิ้นกระจุกกันมากกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้ความโปร่งก็แค่ไปเล่น Xiaomi 14T Pro เท่านั้นเอง แต่แอบกระซิบนะ Xiaomi 14T ลำโพงแอบดังกว่านิดนึง ในขณะที่เราเปิดโหมด Dolby Atmos แล้วทั้งคู่นะครับ และสิ่งที่ทำให้ผมอยากได้อีกเลยคือเลนส์ของ Leica ปีนี้นะครับที่ Leica พัฒนาขึ้นมานะครับ คือเลนส์ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ที่ใส่มาใน 14T Pro เท่านั้น ส่วน 14T ธรรมดาจะได้ Sony เลนส์ของ Sony IMX ปกตินะทุกคน ซึ่งเป็นเลนส์ระดับท็อปเหมือนกันแหละ แต่เรารู้สึกว่าเซนเซอร์ Sony เนี่ยใช้กันมานานเนาะแล้วก็มีการ auto focus ที่แม่นยำแต่ว่าโทนสีที่เขาปรับจูนมาไม่ว่า Leica จะปรับจูนมาก็ตามแต่นะครับ สีของ Xiaomi 14T เรายังรู้สึกว่ามันติดแบบอมส้มอะ่ะแล้วก็ติดแบบผิวเข้มๆหน่อยนะครับ ติด under เล็กน้อยมันมีความคมเข้มมากกว่า sharpness ตัวของ contrast มันจัดกว่า ส่วน Xiaomi 14T Pro นั้น โอ้โห ทุกคนลบข้อตำหนิจาก Xiaomi 14 ที่เป็น flagship ของเขาไปได้เลยนะ คือรอบนี้พัฒนาเลนขึ้นมาจริงๆ ฟังเสียงแฟนคลับจริงๆ ว่าใครที่รู้สึกว่า Xiaomi 14 ธรรมดาเนี่ย ถ่ายภาพออกมาแล้วมันติด under ติดหม่นติดดำไปหน่อย มันติดแบบว่าอึมครึมไปหน่อยนะ รอบนี้ Xiaomi 14T Pro ให้มาจริงๆครับทุกคนใสเคลียร์มีความเป็นธรรมชาติสูง แล้วก็มีความขาวนวลมันถ่ายออกมาแล้วมันดูดีอ่ะมันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ความ ใสเคลียร์มากยิ่งขึ้น อันนี้เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเลนส์ตัวนี้ค่ารูรับแสงเขากว้างด้วยนะครับ ก็มีการถ่ายภาพมาที่ดีกว่า Xiaomi 14T ธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าใครเอาเรื่องกล้องนะไปจบที่ Xiaomi 14T Pro ครับรอบนี้เห็นความแตกต่างชัดเจนมาก และสุดท้ายที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ถึงจะให้มา 5,000 มิลลิแอมเท่ากันนะ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนครับสิ่งที่ไม่มีมาในรุ่นก่อนๆปีนี้เขายัดมาให้ก็คือ Wireless Charge แต่คุณจะได้เฉพาะรุ่นของ Xiaomi 14T Pro เท่านั้น ส่วน Xiaomi 14T ธรรมดาคุณจะไม่ได้ Wireless Charge นะ ได้ Fast Charge ของ Xiaomi 14T มาที่ 67 วัตต์ใช่ไหม แต่ Xiaomi 14T Pro อัพขึ้นไปเป็น 120 วัตต์ครับ จริงๆแล้วระยะการชาร์จ0ถึง100 ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วเวลาที่เราเร่งรีบมากๆ ยังไง Xiaomi 14T Pro ต้นไปถึง 50% อย่างเงี้ยมันก็ได้ไวกว่าอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของชาร์จไว 120 วัตต์ แถมยังได้ Wireless Charge ในรุ่นของ Xiaomi 14T Pro มาเป็น 50 วัตต์ด้วยนะทุกคน ก็คือ Fast Charge ระดับหนึ่งเลยอะในรุ่นของ Xiaomi 14T Pro เนี่ยผมรู้สึกว่า Wireless Charge ก็ไว การ Fast Charge ก็ไวเหมือนกัน อันนี้คือลบข้อตำหนิต่างๆที่แบบ สมาร์ทโฟนน้องเรือธงอ่ะมันควรจะมีนะเรื่องของ Wireless Charge เรื่องการ charging ต่างๆเนี้ยมันควรจะมีเข้ามา อันเนี้ย Xiaomi 14T Pro ตอบโจทย์อย่างชัดเจนเลย แล้วก็เรื่องที่ผมรู้สึกว่าตังหงิดเหมือนเดิมก็คือทำไม Xiaomi ไม่ยอมใส่ USB-C 3 มาสักที เป็น 3.0 ก็ได้เป็น 3.1 ก็ได้ การแชร์ภาพการต่อภาพออกต่างๆขึ้นหน้าจอทีวี หรือว่าแว่นการ stream ภาพต่างๆเนี่ยมันจะได้ทำได้สะดวกขึ้นนะฮะ เสียดายตรงนี้ไปนิดนึงแอบแบบฝาก Xiaomi ไปเป็นการบ้านเลยนะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงนี้นะครับ ใส่ USB-C 3 มาเถอะในตัวรุ่นน้องเรือธงอย่างนี้นะ ก็คือจริงๆแล้วรุ่นที่มันสูงกว่า 15,000 บาทขึ้นไป 16,000 บาทขึ้นไปอย่างเงี้ยผมอยากจะให้ใส่พวก USB-C 3 มาแล้วแหละ เพราะลูกค้าจะได้มีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นในการต่อภาพแล้วก็ใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการทำงานต่างๆ นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้สรุปง่ายๆทำไมถึงอยากมาป้ายยา Xiaomi 14T Pro ก็บอกกันตรงๆว่าถ้าเทียบกับความจุนะ ในความจุ 512 GB ด้วยแรม 12 GB เท่าๆกันเนี่ยทุกคน คือคุณเพิ่มเงินอีก 4,000 บาทจาก 17,990 บาทใน Xiaomi 14T ธรรมดา ขยับขึ้นไป Xiaomi 14T Pro ในราคา 21,990 บาทเนี่ย อีก 4,000 บาทเท่านั้น โอ้โห คุณได้อะไรมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุงานประกอบที่ดูพรีเมียมมากขึ้น ลืมบอกไปนิดนึงว่าน้ำหนักของตัวเครื่องครับ Xiaomi 14T Pro มีความหนักกว่า Xiaomi 14T อย่างเห็นได้ชัดนะ ใครอยากได้เบาๆก็ไป Xiaomi 14T แล้วกัน แต่คือขยับมาอีกนิดนึงเถอะ จะได้รู้สึกว่าคุณจับสมาร์ทโฟน flagship จริงๆอ่ะในรุ่นของ Xiaomi 14T Pro ซึ่งราคาต่างกัน 4,000 บาทเนี่ยคือคุณได้อะไรที่มันเห็นได้ชัดเจนอะมากกว่าปีก่อนๆนะครับ ปีนี้ผมว่า Xiaomi 14T Pro น่าจะขายดีเป็นเบอร์ต้นๆเลยแหละ ในกลุ่มสมาร์ทโฟนที่อยู่ใน range ราคาที่แบบว่าแตะ 20,000 นิดๆ หรือว่าไม่เกิน 20,000 บาทในช่วงโปรโมชั่นนะครับ Xiaomi 14T Pro นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ผมรู้สึกว่าผมจับแล้วตอนแรกรู้สึกเฉยๆไงพอจับแล้ว มันดีขึ้นจริงๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆชอบ Xiaomi 14T Series ตัวไหนก็ลองมาเล่าสู่กันฟังกันได้เนาะ ปีนี้เราไม่ได้พูดถึง Xiaomi 14T เลยเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบ Xiaomi 14T Pro จริงๆนะทุกคน มาโดนป้ายยากันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย